สมัยมหาลัยค่ะ กับ
อือหือ
เมื่อประมาณถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แต่ว่าเรื่องไม่ได้เกิดที่ไทยนะคะ เป็นช่วงมหาลัยที่เหมือนหนูเรียนเป็นสามบวกหนึ่งแล้วมันจะต้องมีปีหนึ่งที่จะต้องไปเรียนที่ประเทศจีน ซึ่งจริง
เหมือนเหมือนอารมณ์นักเรียนแลกเปลี่ยนป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ มันเหมือนเป็นอยู่ในหลักสูตรเราอยู่แล้ว เพราะว่าที่ต้องไปจีนหนึ่งปีไปเรียนที่นู่นค่ะ
ที่ต้องไปจีน อืม
ไปอยู่หอพักซึ่งหอพักอันเนี้ย มันเป็นหอพักนักศึกษาต่างชาตินะคะ มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวไม่ได้เก่าห้องที่เราอยู่ก็
คนก็อยู่เยอะ
ใช่คนก็อยู่เยอะแบบมีหลายประเทศเลย
อืม
มันไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะ ทางเดินขึ้นทางลงก็ไม่ได้เปี่ยวไม่ได้น่ากลัว
อืม
ห้องที่อยู่อ่ะก็คือสบายเป็นเหมือนห้องเหมือนโรงแรมเลย เป็นห้องพัก
อื ม
ในห้องก็คือจะนอนสองคนนอนกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะเราเราก็คือเหมือนเตียงอะค่ะที่เป็นเตียงที่หนูนอนอะมันจะติดกำแพงอ่ะแล้วปกติเราจะอยู่กับเพื่อนสองคนใช่ไหมคะแต่วันนั้นอะมันมีอยู่วันหนึ่งที่เหมือนเพื่อนเขาก็ออกออกไปเที่ยวกันแหละแต่เราอะไม่ได้ไปเพราะว่าเราปวดท้อง
อืม
เราก็เลยนอนอยู่ที่ห้องซึ่งก็ตอนที่นอนนะคะจำไม่ได้ว่ามันกี่โมงนะคะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มช่วงเวลาประมาณนั้นเราก็นอนแล้วก็ปิดไฟเนาะด้วยความที่เราปวดท้องเราก็เหมือนพยายามจะนอนให้หลับเพราะว่าเราปวดท้องไงแล้วก็เหมือนหนูนอนใช่ไหมคะก็คือตอนแรกอะหนูหันหลังให้กำแพงแล้วก็เป็นจังหวะที่หลับตานะคะแต่คือเรายังไม่ได้หลับสนิทแล้วก็มีเปิดตาแล้วก็เห็นเหมือนมีคนอะยืนอยู่มุมห้อง
อืม
ตอนนั้นอะก็ไม่แน่ใจว่าคนหรือเปล่าก็พยายามมองแล้วก็รู้สึกเหมือนเหมือนเป็นคนจริงเหมือนเขายืนอย่างเงี้ย
อืม
เขายืนอย่างเงี้ยแล้วพอเราเห็นปุ๊บ เราก็หันหลังกลับเข้าไปในกำ กำแพง
อืม
ใช่แล้วสิ่งที่หนูเห็นก็คือหนูเห็นเท้าคนยืนอยู่ตรงนั้น
เอ้า
ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนวาร์ปมา
เหมือนมาจากตรงมันวาร์ปมาจากตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้เห็นเท้าคน
เห็นเท้า
ยืนเหมือนยืนอยู่บนเตียงเหมือนหนูหันอย่างงี้ปุ๊บแล้วก็เท้าอยู่ตรงนี้
ยืนอยู่ปลายขาเรา
อยู่ตรงเนี้ยค่ะอยู่หน้าเลย
อยู่ตรงหน้า
ใช่เห็นเท้าคน
หน้าเราเลย
คือแบบว่าเหยียบบนที่นอน
เหยียบบนที่นอนเลยเหมือนเขาน่าจะมาจากตรงนู้น
โอ้โห
เหมือนเราพยายามจะแบบตกใจเขาแล้วพยายามจะเหมือนหนีเขาอะไม่ดูจากตรงนู้นแต่เหมือนหันมาเจอเขาอยู่ตรงนี้
เออ
ใช่
เป็นเท้าคนเลย
เป็นเท้าคน
แล้วยังแล้วยังไงตอบพอเห็นแล้วอ่ะคุมโปง
คุมโปง แล้วก็สวดมนต์
อ๋อเหรอ
เพราะว่าไม่กล้าลุกค่ะกลัวว่าแบบเหมือนหนูลุกใช่ไหมเดี๋ยวเขาไปอยู่หน้าประตูอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ลุกก็คือนอนนอนจนแบบหลับก็คือพยายามหลับก็คือสวดมนต์ไปจนเหมือนเพื่อนกลับมาแล้วมีอีกอีกที่นึงเป็นหอพักเดียวกันเหมือนกันเหมือนที่หนูบอกใช่ไหมคะว่ามันมีหอพักแต่ว่าไอตัวหอพักเนี่ยมันจะเป็นห้องที่ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีระเบียง
นี่
ซึ่งหอพักที่จีนอะค่ะเขาจะเหมือนมีครัวออกไปแยกให้ใช้รวมกันห้องซักผ้าล้างผ้าตากผ้าก็คืออีกห้องนึงแยกออกไป
อืม
ซึ่งพวกเราเนี่ยเวลาจะตากผ้าซักผ้ามันก็จะต้องไปที่ห้องนั้นใช่ไหมคะแล้ววันนั้นมันก็เหมือนดึกแล้วประมาณสี่ทุ่มอันอันนี้จำเวลาได้เป็นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มหนูซักผ้าจะเอาผ้าออกไปซักแล้วก็ซักเสร็จมันก็จะต้องตากในห้องนั้นซึ่งมันเป็นวันที่ตอนนั้นห้องซักผ้าที่หอพักอะค่ะไฟมันเสีย
อืม
แล้วเป็นช่วงฤดูหนาวเลย อากาศกำลังติดลบมันมืดมากๆอะค่ะ แล้วก็จังหวะที่เราอะจะเดินเข้าไปในห้องนั้นอะคือเราอะมุมเราอะเห็นตรงข้ามเราเลยว่ามันเหมือนมีมุมอะมุมตรงนั้นมันเหมือนมีคนยืนอยู่ แต่หนูอะไม่ชัวร์ว่ามันใช่คนหรือเปล่าในตอนแรกเพราะมันค่อนข้างจะมืดกับสองก็คือในห้องนั้นมันมีเสื้อผ้าเยอะมันอาจจะเป็นเสื้อผ้าก็ได้แล้วเราเห็นเป็นเงาเห็นคิดว่ามันเหมือนเป็นคนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
มองอยู่แป๊บนึงว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็ที่สิ่งที่ทำให้คิดว่าใช่ก็คือเขายื่นมือออกมาอย่างนี้
ฮะ
เขายื่นมือออกมา
ตัวเขาเป็นยังไงท่าทางเขาเป็น
เห็นแบบอันนี้เห็นเป็นดำๆค่ะ ก็วิ่งเลย
ยื่นมือจากมุมห้อง
ใช่ยื่นมือขึ้นมาแค่แบบยกขึ้นมาคือตอนแรกเหมือนยืนอยู่อย่างเงี้ยค่ะที่มุมห้องแล้วก็ยื่นขึ้นมาอย่างงี้
เออ แล้วอยู่ก็ยื่นขึ้นมา
ยื่นขึ้นมาอย่างงี้เหมือนใช่เหมือนทำให้รู้ว่าวิ่งเลยเหมือนทำให้รู้ว่าไม่ใช่คนนะเพราะถ้าเป็นคนจะไปยืนทำอะไรตรงนั้นมืด
พอยื่นแล้วเราก็วิ่งเลย อืม คิดว่าเป็นคิดว่าเป็นคนเดียวกับคนนั้นไหม
ไม่รู้อ่ะอันนี้หนูไม่ชัวร์หนูไม่ชัวร์ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะมันมืดแต่เขายก
เออ
ใช่ใช่อันนี้ที่เป็นประสบการณ์ที่เจอแบบต่างประเทศนะคะก็มีเจอเจอทุกที่เลย
อืม